ฤดูหน้าร้อนครั้งแรกค่ะ หาดโนนยาวอำเภอโนนสัง บรรยากาศดีวันนี้แดดไม่แรง คนเยอะมาก ถนนที่ข้ามเขาขาดข้ามไปจังหวัดขอนแก่น ว่ายยังไงว่ายน้ำอ่ะ ว่ายน้ำยังไง <laughs> โอ้ย ทำไมพี่วาไม่มาเล่นน่ะ ว่ายน้ำสิว่ายน้ำ เอาเอา เอาเอา เอาว่ายน้ำเข้ามาว่ายน้ำสิว่ายน้ำยังไง เอาว่ายน้ำเข้ามา <laughs> ตายแล้วเห็นไหมอย่ารีบอย่ารีบเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันได้กินน้ำน่ะ
ยีน้อยดูหนูนะ
โอ้ยทำอะไรอ่ะมุดมุดน้ำเหรอ เอามุดน้ำลงไป เอออย่ากระโดดมาก เห็นไหมสำลักน้ำเลย โอ้ย <laughs> เอ้า
ไว้เก็บไปเลี้ยงเลย
เอาไม่ไม่หอยอันนั้นมันกินไม่ได้
กินไม่ได้เลยดูว่ามันกินไม่ได้
เจอทิ้งไปมันกินไม่ได้
ยายน้อยดูหมาตัวนั้นดิ เล็กเหมือนมันลูกภูเขาเลยอ่ะ
ไหน
นั่นน่ะ
อยู่ตรงไหน อ๋อ เจอแล้ว
อุ้ย
ลูกใครนะ ลูกลูกลูกของบัวขาวเหรอ
ไม่ใช่ ไปทำไมหน้ามันเหมือนจังเลยอ่ะ
เออมันเป็น มันเป็นยี่ห้อเดียวกัน เรือมันวิ่งผ่านมันก็เลยมีคลื่นไม่เป็นไร กลัวทำไมล่ะ เรือมันวิ่งผ่าน
พัดไปพัดมาพัดไปพัดตก
โอ้ยมันก็พัดเข้าหาฝั่งมันมีคลื่นไงมันก็พัดเข้าหาฝั่ง มันลึกไหม
ตรงนี้
อ่ามันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว เออถ้าเรือผ่านมันก็จะมีคลื่น มันก็จะมีคลื่นเข้ามาถ้าเรือมันผ่านน่ะ อย่าไปไกลนะอย่าไปไกลนะ อืม อ้าวพี่ เอาเอาเอา พี่เพียงมุดน้ำแล้วพี่เพียงอ่ะ
โอ้โห มันจะพัดไป ต้องขึ้นแล้ว ปล่อยปลาไกลๆเลยเหรอภูเขาเหรอ
มา ใช่มัน
ด้วย
ปลามันก็อยู่ตรงน้ำลึกๆไงมันก็ไม่ขึ้นมาเพราะว่ามันก็กลัวเราเหมือนกัน อะไรอ่ะ กระโดดเป็นกบเลย กระโดดเป็นกบเห็นไหมสำลักน้ำอ่ะ อืม กบตัวใหญ่เหรอ
ตรงนี้มันเย็นมากเลย
เหรอ
โอ้ยเย็นเย็นเย็น มันจะไปอีกแกะ
เออ อย่าไปไกลนะ เออ อย่าไปไกลนะเดี๋ยวน้ำมันลึกนะ พี่เพียงอย่าข้ามไปนะพี่เพียง อย่าข้ามไปน้ำมันลึกน้ำมันลึก
ไปกลับที่แล้วปะ
มันท่วมหัวเลยนะน่ะอย่าไปนะอย่าข้ามไปนะ
มาเลยนะ มาไวมาไวมา
เอาว่ายมาว่ายมา เอาว่ายมาพี่เพียงว่ายมา เหนื่อยไหมล่ะ <laughs> ตัวอะไรกบเหรอกบโอ้ย โอ้ยโอ้ย ไม่เปียกไม่เปียก เอาเรือมาอีกแล้วเรือมาอีกแล้ว พอเรือมามันจะมีคลื่นมาแล้วนะคลื่นมาแล้ว มีคลื่นไหมมีคลื่นไหม
ดื้ออยู่
อ่ะ อ่ะคลื่นมา
แค่ที่ไหน
ไม่มีเพราะว่าเขาวิ่งไม่เร็ว เออ เขาวิ่งไม่เร็วเขาวิ่งไม่เร็ว เออ <laughs> อะไรอ่ะ อย่าให้น้ำเข้าปากเดี๋ยวมันสำลักน้ำนะ อุ้ยมันมีคลื่นจริงๆด้วย มันมีคลื่นมา พี่เพียงอย่าข้ามไปนะมันลึกนะพี่เพียง
ยิงแข็งแรง ต้องอยากไป จะไปกันจะไปกันนะ ไม่ไปกัน มันไม่ห้าม
โอ้ยคลื่น <laughs> เออมันเป็นคลื่นนั่นน่ะนั่งดีๆนั่งดีๆคลื่นคลื่นทะเลหรือเปล่า โอ้เรือเรือเพียงเพียงอย่าไปเพียงนะมันลึก อย่าไปไกลขนาดนั้น น่าน่ะเพียงเข้ามาเพียงเข้ามาเร็ว
ไม่ได้เล่นตรงนี้ได้ไหม
เอออยากเข้าลงไปนะมันลึกขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมานะมันลึกเร็ว
พี่ไปตรง
มามาขึ้นมานี่ ขยับขึ้นมาขยับขึ้นมาพี่เพียง นะเรือมาอีกแล้วเรือโอ้ยนกพี่เพียงดูนก ใจดูนกสิใจ นู่น โอ้ยเรือมาอีกแล้วเรือมาอีกแล้วแล้วคลื่นก็จะซัดพี่อีกแล้วคลื่นจะซัดพี่อีกแล้ว
ซัดจริง
โอ้ยมันมีสองลำเลย
โอ้ยยังเกี่ยวกันนะโอ้ย โอ้ยขี่ไปทางหมดเลยเหรอ
เออขี่ตาม โอ
เขาไม่บายอะไรวะเขาไม่บายคนเหรอ
้